เมื่อคืนมาโดนเชลซีอีกสองหนึ่ง โอ้เป็ดน้อยน่าสงสาร กาบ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  ลิเวอร์พูลอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองอยากจะครองที่หนึ่งในตารางแต่สุดท้ายโดนอาร์เซนอลแซงแล้วตอนนี้เป็ดกาบได้แต่ โดนมัดมือและมัดเท้าเราจะปล่อยเป็ดไปสู่ธรรมชาติแต่เมื่อวานแมนยูชนะหนึ่ง
โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอครับทุกคนคนลาวแห่ท่วมเลยครับ แห่ท่วมไปดูเมื่อเห็น นักร้องไทยก้องห้วยไร่จะลงมาคอนเสิร์ตที่แคมของปากเซ สบายดีสบายดีครับสวัสดีครับผมนะครับพี่น้อง ครับทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านก็แล้วกันเนาะครับพี่น้องกลับมาพบมาพ้อกลับมาอยู่กับช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้อีกแล้วครับพี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้บ่าวเอิร์กจะพาไปเบิ่งเออคอนเสิร์ตครับพี่น้องเนาะซึ่งว่าเป็นก้องห้วยไร่ครับพี่น้องนักร้องไทยเนาะลงมาอยู่ที่แคมของปากเซพี่น้อง เมื่อเคนเออคนคนลาวแห่ถ่วมเลยครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันสนั่นเลยจนเออจนสิบ่มีบ่อนย่างครับพี่น้องก็ว่าไหลเนาะเมื่อได้เห็นนักร้องไทยสิลงมาเนาะครับพี่น้องลงมาคอนเสิร์ตอยู่ที่ประเทศลาวครับพี่น้องเนาะ เอาเนาะครับพี่น้องก่อนอื่นมาเออก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเดี๋ยวเบิร์กจะพาไปเบิ่งครับพี่น้องเนาะมื้อนี้คอนเสิร์ตครับพี่น้องอยู่ที่เออปากเซ่แคมคองครับพี่น้องที่ว่ามีนักร้องไทยครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันว่าคนจะไปเบิ่งเยอะขนาดไหนครับพี่น้องเนาะเมื่อเห็นเออนักร้องไทยครับพี่น้องลงมาอยู่ที่ปากเซ่แคมคองครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปหับไปส้มคลิปวิดีโอกันก่อนเนาะครับพี่น้อง บอกเลยเด้อว่างานนี่คนเยอะขนาดครับพี่น้องเนาะ เมื่อมีนักร้องไทยลงมาจัดคอนเสิร์ตครับพี่น้องอยู่ที่สปปลาวเนาะพร้อมแล้วไปเบิ่งไปหับส้มหับพังเนาะครับพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนำกันว่าเออจะม่วนซื่นสำไรครับพี่น้องเนาะเมื่อนักร้องไทยลงมาสปปลาวครับพี่น้องว่าคนจะเยอะสำไรไปเบิ่งกันได้ครับ Let's go.
เมื่อคืนมาโดนเชลซีอีกสองหนึ่ง โอ้เป็ดน้อยน่าสงสาร กาบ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  ลิเวอร์พูลอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองอยากจะครองที่หนึ่งในตารางแต่สุดท้ายโดนอาร์เซนอลแซงแล้วตอนนี้เป็ดกาบได้แต่ โดนมัดมือและมัดเท้าเราจะปล่อยเป็ดไปสู่ธรรมชาติแต่เมื่อวานแมนยูชนะหนึ่ง ใครจะเอาเป็ดตัวนี้กลับบ้าน แต่ต้องสัญญากับพี่ก้องก่อนว่ามึงจะเลี้ยงมันห้ามฆ่ามันกินจนกว่ามันจะตายของมันเอง ไม่เอาใช่ไหม ใครจะเอาใครจะเอา เอาไปเลี้ยงนะ เจ้าเลี้ยงแม่นบอ สัญญากันก่อน จะเลี้ยงเขาจนกว่าเขาจะตายเอง เอาสร้อยคอเส้นนี้ไป เมื่อวันหนึ่งชีวิตมันรู้สึกว่ามีเรื่องราวให้ไม่สบายใจหรือว่าจำเป็นต้องมี เงินสักก้อนหนึ่ง เอาสร้อยเส้นนี้มาแลกคืนกับผมผมให้หมื่นบาทเงินไทย ตอนเด็กๆโกหกพ่อกับแม่ว่าไม่สบายเพราะว่าไม่อยากไปโรงเรียน พ่อใหญ่ขึ้นมาแล้วไม่เหตุการณ์เหตุงานไม่เหตุเวียกแล้วคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่กับเมื่อมาได้ย้อนว่าบ่มีเงิน บ่มีเงินปันไหนก็ตามพ่อกับแม่โทรมาถามว่าลูกเอ้ยเป็นจังไดแน่ ลูกเอ้ยเป็นจังไดแน่ โอ้ ลูกสบายดี
บ่คิดบ่ฝันว่าสิ่งที่เฮาตั้งใจเอาไว้ว่าสิ
โอ้โหครับพี่น้องเนาะหลังจากเออรับชมคลิปวิดีโอไปแล้วครับพี่น้องเนาะ เป็นบรรยากาศที่แบบว่าคึกคืนสุดๆครับพี่น้องเนาะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าคึกคืนน่าตื่นเต้นครับพี่น้องเนาะ เออคนเยอะมากๆเลยครับพี่น้องเนาะเมื่อเห็นนักร้องไทยเข้าไปนะครับพี่น้องที่สปปลาวเนาะเขามาลงคอนเสิร์ตครับพี่น้องเนาะ บอกเลยเลยว่าม่วนสุดๆครับพี่น้องเนาะงานนี้เออคนเต็มเลยครับพี่น้อง เห็นแล้วกับ น่าตื่นเต้นน่าประทับใจดีครับพี่น้องเนาะเป็นภาพที่แบบว่าเออสนุกสนานครับพี่น้องเนาะ เป็นภาพหนึ่งครับพี่น้อง เออเป็นภาพหนึ่งเนาะครับพี่น้องที่แบบว่าน่าตื่นเต้นครับพี่น้องเนาะเพลงไทยนี่มีคนมักหลายครับพี่น้องเนาะเพลงไทยนี่ เพราะว่าชาวโลกได้ยินนี่ฟังนี่ม่วนครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นคนไทยเออคนลาวครับพี่น้อง คนประเทศใดก็ดีครับพี่น้องเนาะเมื่อได้ฟังเพลงไทยไปแล้วบอกเลยเลยว่า ต้องติดอกติดใจครับพี่น้องเนาะเมื่อได้ฟังเพลงไทยดนตรีไทยครับพี่น้องเนาะคือบ่เอิกนี่มีความชื่นชอบครับพี่น้องในดนตรีไทยเนาะคือแบบว่าดีดพิณดีดหยังนี่ครับพี่น้องเนาะ เออเป็นดนตรีที่เพราะครับพี่น้องเพลงไทยนี่ฟังเข้าใจง่ายครับพี่น้องเนาะส่วนหลายเออคนลาวครับพี่น้องเนาะจะนิยมฟังเพลงไทยเด้อครับพี่น้องอยู่ที่ประเทศลาวเนาะส่วนหลายได้ยินกันเข้ามาครับพี่น้องเยอะมากๆเลยครับเพลงลาวเป็นเพลงที่ เออเพลงไทยเป็นเพลงที่ฟังแล้วเข้าใจง่ายครับพี่น้อง เป็นภาพบรรยากาศหนึ่งครับพี่น้องเนาะที่แบบว่า ม่วนซื่นครับพี่น้องเนาะคนลาวรอดูด้วยครับพี่น้อง รอเต็มเลยครับเออรอตั้งแต่วันที่สี่ครับพี่น้องเนาะรอตั้งแต่วันที่สี่จนถึงวันที่หกครับพี่น้องเนาะนักร้องไทยลงมาบอกเลยเลยว่า คนลาวจัดเตรียมสถานที่ครับพี่น้องเนาะต้อนรับอย่างอบอุ่นครับพี่น้องเนาะ ต้อนรับคนไทยอย่างดีมากๆเลยครับพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็เป็นภาพที่น่าตื่นเต้นประทับใจครับพี่น้องเนาะเมื่อได้เห็นสนุกสนานอีหลีครับพี่น้องเนาะ เออคือบอกเลยครับพี่น้องเนาะคนลาวคนไทยเออเป็นพี่เมืองน้องกันครับพี่น้อง เข้าใจกันง่ายครับพี่น้องเนาะคนลาวเว้าคนไทยเข้าใจ คนไทยบอกมาคนลาวก็เข้าใจครับพี่น้องเป็นภาษา ที่คล้ายเคียงกันครับพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ชาวไทยเด้อครับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้ไปแล้วมีความคิดเห็นจะใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับพี่น้องเนาะ บอกได้เลยว่าถ้าได้เข้าไปร่วมในงานครับพี่น้องต้องตื่นเต้นสนุกครับพี่น้องเนาะสนุกสนานเมื่อมีนักร้องไทยครับพี่น้องก้องห้วยไร่เนาะครับพี่น้องพี่ก้องห้วยไร่เพิ่นลงมาเป็นนักร้องลังครับพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณได้หลายครับพี่น้องเนาะที่เออมาแสดงงานอยู่ที่สปปลาวครับพี่น้องเพื่อให้คนลาวได้ม่วนได้ซื่นครับพี่น้องเนาะได้รับได้ชมได้ฟังดนตรีไทยนำกัน ก็โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เบิร์กขอตัวลาไปก่อนเด้อขอขอบใจได้หลายครับพี่น้องขอบคุณในหลายเด้อที่เข้ามามาชมเนาะพบกันใหม่ อี พี หน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีสวัสดีครับผมพบกันใหม่เด้อ อี พี หน้าบ๊ายบาย
ตั้งใจเอาไว้ว่าสิ